สวัสดีค่ะช่างย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ก็ย่าจ๋าก็อัปเดตสวน ที่หน้าบ้านพี่สาวเนาะค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ สภาพ จากที่ย่าจ๋าหมักใบไม้ไว้ก็คือยุบลงไปหมดแล้ว เหลือดินแค่นี้เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะมาปรับปรุงปลูกผักสักรอบสองรอบเดี๋ยวก็ย่าจ๋าก็จะกลับต่างจังหวัด ย่าจ๋าก็เนี่ยค่ะมาดู แปลงผักเดี๋ยวย่าจ๋าก็จะเอาสลัดมาลงบ้าง เพราะย่าจ๋าปลูกยังไม่เยอะเนาะ เนี่ยค่ะก็จะมีผักกาดเขียวที่บ้านใหญ่เขาเอามาหว่านไว้แล้วก็มีผักบุ้ง อันนี้ก็เป็นหญ้าอันนี้ผักกาดเขียวเขาหว่านไว้ตรงแปลงของยายจ๋าก็สองแปลง แล้วก็ตรงล้อยางเนาะ เดี๋ยวยายจ๋าก็จะมา เคลียร์พื้นที่ส่วนที่เป็นแปลงผักของยายจ๋า ก็เพาะกล้าไว้ก่อน สักรอบปลูกสักรอบสองรอบก่อนนะคะ เพราะว่ายายจ๋าไหนๆก็มาแล้วต้องเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรอีกเยอะเลยเนาะ นี่ค่ะ อัปเดตกันให้ดูรกอย่างนี้เลยค่ะ ดูป่านะคะ รกแปลงผักของยายจ๋าไม่มีเค้าโครงเลย นะคะ แปลงกระเบื้องที่ยายจ๋าทำไว้สองอันนั้นนะยังไม่ได้ปลูกเลยนะคะ คือหมักเศษหญ้าเศษอะไรไว้ยายจ๋าก็เลยแบบว่า รอปลูกเนาะพอดียายจ๋ากลับต่างจังหวัดมันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้ปลูกแล้วก็ปล่อยรกเดี๋ยวคือต้องเคลียร์ยกใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวขอเวลาตัดต้นมะม่วงหน้าบ้านก่อนค่ะวันเนี้ย เพราะว่าต้นมะม่วงหน้าบ้านมันต้นใหญ่ มันรกเยอะนะคะ ก็สวนของยายจ๋าที่มาทำต้นมะม่วงตรงนี้ก็ ตัดสางออกเดี๋ยวยายจ๋าก็ต้องแบบคืองานเยอะมากแล้วทยอยส่งหลาน ไปมหาลัยไปอะไรด้วยค่ะ มันก็เลยแบบ ยุ่งๆเนาะ ยายจ๋าก็เห็นว่าโต๊ะเจ้าของที่เขาบอกว่าเนี่ยฟักทองยายจ๋าปลูกในไปเนี้ยไว้ค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครเอาถุงมาห่อ นะคะเป็นฟักทองมันติดลูกที่อยู่ในกระถางขนาดไม่ได้ใส่ ยายจ๋าจะพาดูเนาะขนาดไม่ได้ใส่ดินเนาะ คือดินที่จ๋าปรุงมาแหละค่ะฟักทองของยายจ๋า แล้วทีนี้ยายจ๋าก็เลย โต๊ะเจ้าของสโมสรที่เรียกโต๊ะก็คือยายหรือย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนแก่ของคนอิสลามเนาะเนี่ยค่ะฟักทองยายจ๋าติดลูก อยู่ในกระถางนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็ปิดไว้ก่อนเพราะว่าดินเขาแค่นี้เดี๋ยวจ๋าเอาปุ๋ยมาเติมปุ๋ยดินหมักจ๋ามาเติมให้เขาจะได้มีธาตุอาหารเนาะมันติดลูกอยู่ลูกนึงค่ะตรงนี้ นี่ค่ะแปลงผักก็อัปเดตกันนะคะแปลงผักแปลงหญ้าตอนนี้ค่ะแปลงตรงนี้ก็ต้องเคลียร์เอาดินมาใส่จ๋าขอปลูกอีกสักหน่อยถาฟักทองก็ยังมีค่ะถ้าเราบำรุงดินดีๆให้ดินเขาอีกอ่ะรับรองได้ลูกอีกค่ะเนี่ยค่ะเถาเขาก็ยังไปเรื่อยๆอยู่มันก็มี เหี่ยวมีตายบ้างนะคะอัปเดตแปลงผัก สวนหน้าบ้านพี่สาวเนาะก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรให้ดูค่ะให้ดูความรก ตรงนู้นก็รกเดี๋ยวจ๋าขอตัวเก็บผักปังก่อนนะคะ ผักปังตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ไปใส่แกงเห็ดค่ะ ยายจ๋าก็ต้องดึงพวกนี้ออกก่อนบ้างเนาะ ดึงตรงนี้ออกก่อนบ้างเพราะว่าตาม ต้องคือตอนนี้ทำอะไรมากยังไม่ได้ต้องเคลียร์ที่บ้านก่อนแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่างเนาะ เดี๋ยวจัดการให้ปู่แบ่งหน้าที่กันทำเนาะตอนนี้พี่ชายมาก็เลยกะว่าให้เขาช่วยตัดต้นมะม่วงก่อนที่เขาจะกลับต่างจังหวัดเดี๋ยวจ๋าช่วยตัดไม่ไหวเนาะแรงต้นมะม่วงมันต้นใหญ่ก็ตัดสางมัน ปีหน้าจะได้ติดลูกเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พาชมสวนผักหน้าบ้านพี่สาวตรงนั้นเขาปลูกผักบุ้งไว้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะย่าจ๋าจะขอหน่อกล้วยเขาไปปลูกที่ต่างจังหวัดเป็นพันธุ์ดีเนาะ นั่นก็มีหน่อเยอะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะตอนนี้โคกหนองนาก็จะยุบพักไว้ก่อนเพราะว่าอยู่ที่กรุงเทพเนาะยังไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นอัปเดตที่สวน หน้าบ้านพี่สาว ที่กรุงเทพที่หนองจอกนะคะคูขวา หนองจอกกรุงเทพนะคะก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ